โอเค วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่านะ เพราะวันนี้เราได้กล่องสุ่มมาทั้งหมดหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับ แกะมาก่อน
บ่แม่นมันเค็ม
เดี๋ยวก็นะโอเค ข้างในจะเป็นตัวอะไรนะครับ นี่ผมได้ตัวมิสซี่ ตัวแบบนี้มาตะแลนแตนแตนแตนตะแลนแตนแตนนี่ผมได้ตัวแบบนี้มาครับนี่แบบนี้นี่เป็นชินจังแบบเป็นหัวอย่างนี้หัวขึ้นไหวได้นะคะเป็นมันมีที่จับไว้ด้วยนะฮะที่จับไว้ด้วยนะครับผมก็ประกอบนะคะเดี๋ยวผม stop คลิปแล้วไปประกอบกันเลยนี่ครับ ผมก็ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ครับเป็นตัวอะไรที่น่าสนุกมากๆเลยครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบแค่นี้ครับ